นมผงมีมากมายหลายสูตร จะรู้ได้ยังไงว่านมที่ลูกกินยังเหมาะกับลูกอยู่หรือเปล่า มาดูสัญญาณที่บอกว่าทารกต้องเปลี่ยนนมกันเลยค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง หรือคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างนี้เลยนะคะ นมผงต้องเปลี่ยนตามวัยที่เขียนหน้ากล่องเลยไหม หรือควรเปลี่ยนตอนไหนมาดูเลยค่ะ 1. ขับถ่ายผิดปกติ หากหลังจากที่เปลี่ยนนม ลูกน้อยถ่ายเหลวติดๆกันหลายครั้ง ถ่ายเป็นน้ำหรือว่ามูกเลือด หรือว่าไม่ถ่ายเลย และไม่ดีขึ้นเลย อาจเป็นไปได้ว่าลูกมีปัญหาในการย่อยสารอาหารในนมผง เพราะระบบการย่อยของลูกยังพัฒนาได้ไม่สมบูรณ์ โดยเฉพาะเอนไซม์ในลำไส้ที่ใช้ย่อยโปรตีน และน้ำตาลแลคโตสยังทำงานได้ไม่เต็มที่ค่ะ 2. น้ำหนักน้อย หากลูกวัย 6 เดือนขึ้นไป น้ำหนักน้อยหรือว่าน้ำหนักตามเกณฑ์ ทานอาหารเสริมตามวัยได้ปกติ แต่ทานนมได้น้อยกว่าวันละ 20 ออนซ์ สามารถเปลี่ยนไปกินนมสูตร 2 เพื่อให้ได้โปรตีนมากขึ้น ให้เพียงพอกับการเจริญเติบโตในวัย 6 เดือนขึ้นไป ซึ่งร่างกายมีการเจริญเติบโตและเคลื่อนไหวมากยิ่งขึ้น หากน้ำหนักขึ้นดีตามปกติ สามารถกินสูตร 1 ต่อไปได้ค่ะ
Okay.
3. สามารถทานอาหารหลักได้แล้ว สำหรับลูกวัย 1 ขวบขึ้นไป ที่สามารถทานอาหารเสริมครบ 3 มื้อได้แล้ว สามารถเปลี่ยนจากนมสูตร 2 มาเป็นนมสูตร 3 เปลี่ยนเป็นนมกล่อง UHT หรือพาสเจอไรส์ได้ค่ะ นอกจากนี้แล้วอีกสัญญาณที่เห็นได้อย่างชัดเจน คือลูกน้อยที่เบะปากไม่ยอมกินนมนั่นเอง หากเป็นแบบนี้ไม่ยอมกินเลย ก็อาจจะต้องเปลี่ยนยี่ห้อเช่นกันนะคะ เพราะรักลูกไม่มีสิ้นสุดต้องไม่หยุดดูแล ไม่อยากพลาดความรู้ใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe ช่องเด็กทารก Everything เอาไว้นะคะคุณแม่